สวัสดีครับ วันนี้ ก็พบกับ เจม JameJmbc นะครับ ก็วันนี้ จะมา สอนไร้สาระเหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่คุณจะติดตาม ขั้นแรกนะครับ ใส่เซตสายโกดหรือไม่ก็สายผสม ที่มัน มีโกดนานนะครับ แล้วก็เล่นด่านนี้ จะสอนวิธีการเล่น แบบไร้สาระนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ แบบยังไงอะ บักนะครับ หรือว่าถ่ายรูป อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่นะครับว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ส่วนผมก็จะเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ขั้นแรกก็เก็บเกรดให้เต็มนะครับ เต็มแล้วก็ กดแล้วครับ เฟลไม่เฟล กดหนึ่งวินะฮะ ขั้นต่อไปนะครับ ให้ท่านมาที่ ตรงนี้นะครับ ระหว่าง นี่ครับ แล้วก็กระโดดใส่จังหวะ หนึ่ง หนึ่งสอง ขึ้นตรงนี้ครับ จังหวะต่อไปขึ้นนอนหนึ่ง นี่ครับ นี่ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ อีกทีนะครับ เก็บเกรดก่อน โอเค ได้แล้วครับ เนี่ยครับ ให้ท่านไม่ใช่ ไม่ใช่ในอุโมงค์นะครับ ตรงนี้ครับ กระโดดสองจังหวะ หนึ่งสอง สไลด์ขึ้นแล้วฮะ กระโดดขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ ได้แล้ว ได้แล้วครับ โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ